เรียบร้อย
เดี๋ยวโอ้
โอ้ได้สำรวจ ภายในยานนะครับ
เราเรียกคุณแล้วเราออก game ไหม
อืม
ก็ได้ปะ
ไอ้ท่านมา
ใช่ใช่ใช่
Throwing supply beacon.
หุ่นงั้นเหรอ
ระวังระเบิด500กิโลกรัม ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง อะไรเว้ย
เข้า
ชิบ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 
เข้ายานได้ปะ
เข้าไม่ได้
เราจะตายกันหมด
เราจะไม่ตายลิโก้
ถ้าเราจะตายก็กูจะเอาพวกมึงไปด้วย
โอ้ โอ้ อ้า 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 โอ้ โอ้ ไอ้เหี้ย ไอ้มึงปากันเดี๋ยวก็ลงตรงยานแล้วมึงก็ตายกันหมดหรอกไอ้เหี้ย
เออ
ไม่ไหวแล้วโอ้
ไม่เป็นไรเว้ยรอบนี้เราก็ตายยังมีเกียรติไง
เฮล
เออ ไอ้กูเข้าด้วยไอ้กูเข้าด้วยเพื่อนระเบิดมาแล้ว โอ้
ยานไม่กันระเบิดได้เหรอวะ
เอ้ยอย่างนี้ก็โกงดิวะเนี่ย
รอมันหมดเวลาแล้วมันเรียกยานมาใหม่นั่นปะที่มันหมดเวลาเนี่ย
ยิงเลย
เอ็กแท็ก
เอ๊ะ ระเบิดเหรอ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเหลือกูคนเดียววันเวลาไม่หยุดเลย
เหลือคนเดียวแล้วพี่ ถ้าตายแล้วก็ได้ออกเลย
อ๋อ
คือมันต้องรออีก7 นาทีอะแล้วยานในแบบนั้นแม่ง โห บี้อย่าเพิ่งตายเก็บ sample บี้ต้องสู้อย่างมีเกียรติสิบี้
เกลียด โอ้โห ยัดแม่
เออเวกจอยมาใหม่ไหม มันจะได้อีกทีไหมน่าจะได้นะ ถึงแม้มันจะเป็นแบบ mission complete แต่ว่าแบบ fail นั่น fail extract อีกทีก็น่าจะได้อยู่ sample
อุ้ย
มีหลบในนั้นไปก่อนโอ้ย
โอ้โหอ่า
โอ้โห อยากรู้เหมือนกันถ้ามันบั๊กแล้วมันหมดเวลาเป็นไง
เอ เดี๋ยวแป๊บนึง
เอออยากรู้ไหม ตอนระวังมันมาที่ชอบ เนี่ยแมลงมาตบบี้จากฝั่งหนึ่งใช่ไหมบี้ก็ขยับไปอยู่อีกฝั่ง
โอเค
ไม่โดนอะไรกัดวะ
มันกัดทะลุกำแพงไม่มีเลย ด้านขวาด้านขวามือบี้ด้านขวา เออเดี๋ยวยิงแม่งยิง
อีก22 วิจะเกิดแล้วน่ะ
โอ้ยกูโดนแมวแมงมันผสมพันธุ์
โอ้ my god
โอ้ดีมากมายเฮียที่อื่นมีลงให้เยอะแยะไม่ลง
เออโอเค
อ่า
อ่า เฮ้ย
โอ้ เดี๋ยว5 นาทีนี้จบกูไปกินข้าวก่อนกูไม่ไหวละ <laughs> กูจะรั่ว
มีคนบอกว่าแม่งไอ้ bug อันนี้แม่งอาจจะเกิดจากการที่อะไรวะไอ้แบบนั่นอะ air strike แม่งโดน ยาเครื่องบิน
เฮ้ยมันเรียกตรงหลังมาเลย
แม่งเรียกตรงนี้เลย
เออถ้าอยู่ในเนี้ยแล้วเวลาหมดมันอาจจะนั่นแต่ไม่รู้ว่ามันจะนับเป็น exact ไหม
เอออย่างจริงวิ่งออกไปนอก extract ให้ extract มัน fail ไปเลยก็ได้นะแล้วเรียกใหม่ไหม
อืมระเบิดมันจะไม่ระเบิด
ที่เวลา extract ที่มันเราวิ่งออกนอกจุด extract แล้วมันไอ้เนี่ย
ยานมันลงมาแล้วดิ เออ
โอ้ จะรอดไปนะ เอ้ย
โอ้ my god
ชิบหายแล้วมา
<laughs> Oh my god
ไอ้สัส โอ้ วิ่งออกไปเลยวิ่งออกไปเลยวิ่งออกไปเลยวิ่งหนีไปเลยเออ โอ้
อ่า
โอ้ โอ้โห
อุ้ยเกิดที่ไหนวะเนี่ย
เหี้ยอะไรถัดไปมา
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ไม้เกิดกูเกิดกลางดงตีน
ตาม
โอ้
พี่ ขึ้นยานมาเร็วพี่ขึ้นยาน
โอ้โห
1 นาทีสุดท้าย
เออแล้ว sample แม่งอยู่ไหนวะแต่ว่ายังไงก็ไม่น่าจะได้ sample อยู่แล้ว
sample มันหายไปแล้วอ่ะ โอ้ยทำไมยาพี่เยอะจัง6 อันเหรอ
พอบีใส่ชุดนี้ชุดนี้ยาเยอะ
ถึงจะยาเยอะยังไง
แล้วอัดถูก
ถึงจะยาเยอะยังไงเอ้ย เอ้ย
เอ้ยล้ม
เอาไอ้เหี้ย
โอเค
เออ1 นาที
นาทีสุดท้าย
โกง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 
โอเค
เสร็จที่ลงหัวมึง
อืม
ถอยมาถอยมาบิ
เออบีกระเด็นมานี่
เออ บีโดนแน่
โอ้ย ไอ้เหี้ยบักได้เหี้ยมากเลย
บักอย่างเงี้ย แต่ดูดิเดี๋ยวดู EXP กี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ไปกินข้าวกัน
250%
ไอ้เหี้ย กูจะรู้เลย
Honorable duty มาเวก
เดี๋ยวหาอะไรกินก่อน
โอเคนะ